สวัสด ok ีทักทายค่ะเพื่อนๆวันนี้พิมจะมาทอดหมูกรอบนะคะแต่เอาโดนเป็นมัวตายอ่ะอิน้อยแต่ยังจะจิ้มนะหมูกรอบอ่ะนั่นนะหมูกรอบนะอับน้อยยังหมายมูสาชั้นตายหรือยวันเอาวันส่วนตายหรือในจุ่นนะบะเต๊ะเดินหนือยังซ่อมมาป้าได้นนะป้ป้ป้านะทุทงหรือไม่หรือบะเต๊ะนั้นมันหนาวเหี้ย็นหรือตัวเต้ามันหนาวนั้นยังจะหลัวจัดเป็นไอ้กอมตองหรือไม่แวงเหี้จะเจาะนะหรืออ่หรือในยังต้องมีพุยผู้อย่าอ่านหรือนย อำ่ำฮัยงยังจิ้นหลอบเนาะจิ้นหลอบจะลดจมจำเฮ่ลดอีด้อมยังจะจิ้นหลอบหมหมูกรอบนี้มเมื่เคืนพิมพ์ทอดไปรอบหนึ่งเลน,นะคะวันนี้เรา,าทอดรอบสองนะหมูกรอบเนี่ยเราเส้อหมูสามชั้นมานะคะเส้อหมูสามชั้นมาแล้วเราก็มาต้มต้มให้สุกแล้วก็เอาออกมาแล้วก็เอาซ่อมนะคะเอาซ่อมทิ้มเนาะ จิ้มหนังหมูให้ทั่วแล้วเราก็ใส่มะนาวใส่เกลือลงไปแล้วก็ทาให้ทั่วแล้วก็ตากแดดนะคะเมื่อวานพิมพ์ตากแดดไปครึ่งวันนะคะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยพินทัดไปรอบหนึ่งแล้วเนาะทัดไปรอบหนึ่งแล้วก็แช่น้ํามันวแล้วก็เช้านี้มาทัดรอบสองนะคะหมูกรอบนะาจนตัวให้อ่านเรา,ออานะเนี่หมดลอยน่ะตันะนะวเฮยนี่หรอหน่น้าฟางเิ้มจิ้นจุนเนาะจิ้นจุนแล้วจิ้มจิ้มให้กว่างจิ้ไดน้าหรืออ,ดอีดดมยังจะจิ้นจุน ทั้งหลายเนี่ยว่าจินตะนิ่ว่าบงจินตะนินงกอบบกว่าจุลงมันว่าจุจิ้นหลอบดังนั่นน่ะก็ทั้งบัม้แพงเ่ยเพราะยคจิกะเดียนนี่นั่นนั่นแซงเลยว่านจิ้นตะกยาวหรอกนี่ยังม่แพงเหรอไม่แพงนี่ยะม่แพงนี่ยะเราจิงนนะน้่าหอมยิงจินหอบเนี่ย้รือไมเป็นจิ้นหลอด ก็ et, นั้งบ้มทั้งเนาะหวังบ้มจิ้นหลอบนีน้อนะบ่แต่จินเน่ะว่านี่จินตอนี้บ้งวยเออเนาะหวองว่าจินหลอมดูในอีน้อยบ่เอจิ้นหลอบนี้กระบ่งกระเจียวนี่เดี๋ยวเรามาดูหมูกรอบแล้วนะคะทอดไปเรื่อยๆนะคะอย่าใช้ไฟแรงเกินนะคะถ้าใช้ไฟแรงเกินแล้วมันจะไม่กรอบเนาะมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ น้ามันหมูต่อยาเนี่หมูกรอบสัวยลูกแต่บวกมังค้อหมูตอกฟ้าต่มังก่นี่ยมันหมูต่อยาเนี่หมูกรอบสัวยลูกนายยากจินตัวอีดุนอ้อนะเออตักมาดุนนี่้ก็ไหนฮะตะยันนะโลมาดุนน่ะตียชาเล่อบยันอ้อเนี่อันเนี่หมูกรอบอ่ะนี่หมูต่อยัดคุยหยันไปคุยหยันแลยคุยหยันในเซมิ่งเตอร์ยันก็โอ้